สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าจะอยู่ในใจผู้ประกอบการร้านอาหารกับภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนแบบนี้ เรามีข้อมูลดีๆ จากบทความ สี่ กลยุทธ์ธุรกิจร้านอาหารพิชิตเศรษฐกิจชะลอตัวของ Business Leader มาเป็นแกนคุยกันวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
บทความนี้ชี้เลยว่ากำลังซื้อลด ต้นทุนก็สูงขึ้น การแข่งขันก็แรง โอ้โห เป็นความท้าทายจริง ๆ
ใช่ค่ะ แต่ในบทความเขาก็บอกว่ามันมีทางออกนะคะ มีกลยุทธ์สำคัญ สี่ ด้านที่เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มกันที่เรื่องเอ่อการเงินก่อนเลยไหมครับ น่าจะสำคัญสุด
ได้เลยค่ะ เรื่องเงินนี่พื้นฐานสำคัญเลย บทความเน้นมาก ๆ เรื่องการรู้จักจุดคุ้มทุน หรือ break even point ของร้านตัวเอง แบบชัดเจนจริง ๆ ค่ะ คือต้องรู้ว่าต้องขายได้เท่าไหร่ถึงจะไม่ขาดทุน อันนี้สำคัญมากในช่วงนี้เลยนะคะ
ๆ อืม แล้วการคำนวณนี้ครอบคลุมอะไรบ้างครับ
ก็ต้องดูทั้งเอ่อต้นทุนคงที่อย่างค่าเช่า เงินเดือนพนักงานประจำค่าน้ำค่าไฟพวกนี้จ่ายเท่าเดิมตลอด แล้วก็มีต้นทุนผันแปรที่เปลี่ยนไปตามยอดขาย อย่างวัตถุดิบ ค่าจ้างพาร์ทไทม์อะไรแบบนี้ค่ะ พอเรารู้จุดนี้แม่นๆนะคะ มันก็จะช่วยให้ตัดสินใจเรื่องตั้งราคาหรือการจัดการต่างๆ ได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
จริงด้วยครับ พอเห็นภาพจุดคุ้มทุนชัดเจน มันก็โยงไปเรื่องความมั่นคงทางการเงินอื่น ๆ ที่บทความพูดถึงด้วย อย่างการพยายามลดหนี้สิน โดยเฉพาะเอ่อหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง ๆ นี่ตัวดีเลย
ใช่เลยค่ะ ดอกเบี้ยนี่เป็นภาระหนักนะคะ
แล้วก็เรื่องการสร้างเงินสำรองฉุกเฉิน บทความแนะนำไว้ตั้ง หกถึงสิบแปด เดือนของค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
อืม อาจจะฟังดูเยอะนะคะ แต่ก็สะท้อนความไม่แน่นอนที่เราจะเจอกันอยู่จริง
ครับ แล้วนอกจากการตั้งรับก็ต้องรุกด้วย การลดต้นทุนด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ แต่ต้องลดอย่างมีกลยุทธ์นะคะ ไม่ใช่ตัดทุกอย่างจนคุณภาพอาหารหรือบริการเสียไป ต้องลองไล่ดูทีละส่วนเลยค่ะ ตั้งแต่การจัดการสต็อกวัตถุดิบให้แม่นๆ ลดของเหลือทิ้งให้น้อยที่สุด อันนี้สำคัญมาก
การต่อรองราคากับซัพพลายเออร์หรือแม้แต่ค่าเช่าเหรอครับทำได้ไหม
ก็ควรลองคุยดูค่ะ บางทีเจ้าของที่อาจจะเข้าใจสถานการณ์ หรืออาจจะลองดูเรื่องการจัดตารางพนักงานให้มันสอดคล้องกับช่วงเวลาที่ลูกค้าเข้าร้านจริง ๆ ค่ะ เพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายแรงงานไม่ให้บานปลาย
ครับผม ชัดเจนเรื่องการเงินเลยครับ ทีนี้จากหลังบ้านมาดูหน้าบ้านกันบ้าง กลยุทธ์ที่ สอง คือการตลาดและลูกค้า บทความเขาเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
เรื่องการสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งค่ะ คือต้องหาจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ หรือ unique selling proposition ให้เจอ
อ๋อ ยู เอส พี ที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ ในช่วงที่ลูกค้าคิดเยอะก่อนจ่าย ร้านเรามีอะไรเด่น มีอะไรแตกต่างที่ทำให้เขาต้องเลือกร้านเรา แล้วก็ต้องสื่อสารเรื่องนี้ออกไปสม่ำเสมอด้วยนะคะ
เพราะลูกค้าตอนนี้เขาระมัดระวังการใช้จ่ายมากจริง
ถูกต้องเลยค่ะ คุณภาพกับความคุ้มค่านี่เป็นสิ่งที่เขามองหาเป็นอันดับแรก ๆ เลย เราต้องทำให้ชัดว่าจ่ายเงินที่ร้านเราแล้วได้อะไรกลับไปที่มันคุ้มค่าจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องราคาถูกอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นคุณค่าโดยรวม
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องเมนูล่ะครับ มีคำแนะนำไหม
บทความแนะนำว่าควรจะปรับเมนูให้มีความยืดหยุ่นค่ะ อาจจะมีตัวเลือกราคาหลากหลายหน่อย เพื่อจับลูกค้าได้หลายกลุ่มมากขึ้น แล้วก็ควรวิเคราะห์ด้วยว่าเมนูไหนกำไรดีหรือ profit margin สูง ก็เน้นเมนูนั้น อาจจะลดความซับซ้อนของเมนูบางอย่างลง เพื่อให้ครัวทำงานง่ายขึ้น คุมสต็อกได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
การตั้งราคาก็สำคัญนะครับช่วงนี้
แน่นอนค่ะ ควรใช้ข้อมูลยอดขายมาช่วยตัดสินใจ อาจจะทำเป็นเซตเมนูที่ดูคุ้มค่า หรือมีโปรโมชั่นเฉพาะช่วงเวลา เช่น ช่วง off peak ที่ลูกค้าน้อยๆ เพื่อดึงดูดคนเข้ามาเพิ่มค่ะ
อีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ การรักษาลูกค้าประจำ บทความก็ย้ำเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะสำคัญมาก การมีลูกค้าประจำคือสินทรัพย์เลยนะคะ
อาจจะใช้ระบบสะสมแต้ม หรือสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวเล็ก ๆ น้อยๆ เช่นจำชื่อลูกค้าได้จำเมนูโปรดเขาได้
อืม สิ่งเล็ก ๆ น้อยๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ที่สร้างความภักดีหรือ loyalty ได้ดีมาก ๆ เลย
ครับผม มาถึงกลยุทธ์ที่ สาม อันนี้ว่าด้วยการกระจายรายได้ ไม่พึ่งพาหน้าร้านอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ คือการหาช่องทางรายได้เสริมอื่น ๆ นอกจากการนั่งทานที่ร้าน บทความเสนอไอเดียหลายอย่างเลยนะคะ เช่นการรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่หรือ catering ที่เราเรียกกัน หรืออาจจะลองจัดเวิร์กช็อปสอนทำอาหารง่าย ๆ ที่ร้าน
หรือสร้างแบรนด์สินค้าของตัวเองไปเลย เช่น ขายเสื้อ แก้วน้ำ หรือที่ฮิตฮิตๆกันตอนนี้คือ ชุดอาหารพร้อมปรุง หรือ meal kit
ใช่ใช่ค่ะ meal kit นี่กำลังมาแรง ให้ลูกค้าซื้อกลับไปทำทานเองที่บ้าน สะดวกดี
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ที่เน้นสั่ง Delivery หรือซื้อกลับบ้านมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นการลงทุนกับบรรจุภัณฑ์ที่ดีที่รักษาคุณภาพอาหารได้ หรือการออกแบบเมนูที่เหมาะกับการขนส่ง เช่นชุดอาหารสำหรับครอบครัว ก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวตามให้ทันค่ะ
ครับ และกลยุทธ์สุดท้ายที่เหมือนจะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ก็คือการใช้ข้อมูลและเทคโนโลยี
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญอีกอย่างเลย การเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลยอดขายนี่สำคัญมาก มันบอกเราได้เยอะเลยค่ะว่าลูกค้าชอบอะไร เมนูไหนขายดีช่วงไหน โปรโมชั่นแบบไหนที่ได้ผล
เหมือนกับเราพยายามทำความเข้าใจลูกค้าให้ลึกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ด้วยข้อมูลใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอมีข้อมูลเราอาจจะเห็นเทรนด์บางอย่าง เช่นเอ่อลูกค้ากลุ่มครอบครัวเริ่มมองหาเซตเมนูพิเศษช่วงสุดสัปดาห์ หรือคนทำงานอาจจะอยากได้ชุดอาหารกลางวันที่คุ้มค่าและรวดเร็ว
พอรู้แบบนี้ก็ปรับเมนูหรือทำโปรโมชั่นได้ตรงจุดมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ แล้วกันทีข้อมูลอาจจะทำให้เราเห็นความต้องการแฝงที่ลูกค้าไม่ได้บอกเราตรงๆก็ได้นะคะ เช่น ความต้องการความสะดวกสบายหรือความรวดเร็วในการบริการ
ซึ่งเทคโนโลยีก็เข้ามาช่วยตรงนี้ได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ พี โอ เอส ที่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่คิดเงินแล้ว แต่เก็บข้อมูลการขาย วิเคราะห์กำไรต่อเมนูได้ละเอียดเลย หรือระบบจัดการสต็อก Inventory Management ที่ช่วยลดของเสีย วางแผนสั่งของได้แม่นยำขึ้นเยอะค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วครบเครื่องเลยนะครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญของการฝ่าฟันช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ก็คือความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยน การทำความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็การนำเครื่องมืออย่างข้อมูลและเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
หารได้ทบทวน ปรับปรุง แล้วก็สร้างความแข็งแกร่งให้ธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆ ก็ได้ค่ะ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า นอกจากการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในวันนี้แล้ว ร้านอาหารจะนำกลยุทธ์เหล่านี้ไปต่อยอดเพื่อสร้างนวัตกรรม หรือสร้างความแตกต่างที่ยั่งยืนในระยะยาวได้ยังไงบ้าง เพื่อที่ว่าแม้เศรษฐกิจจะฟื้นตัวกลับมาดีแล้ว ธุรกิจของเราก็ยังคงโดดเด่นและเติบโตต่อไปได้เรื่อยๆครับ